สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับรบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
กินแบบคนเขากินอะไรใบกล้วยใบอะไรก็ให้เขากินมันไม่มีหญ้านาแล้งว่าอย่างนี้เหอะ
ครับผม
เลี้ยงมันให้รอดชีวิตไปวันหนึ่งเหมือนกับเรากินข้าวนั่นแหละ
ขอแค่ให้ได้กินให้ได้มีชีวิตรอด
มีชีวิตรอดพอหน้า นามันก็ค่อยมีหญ้าให้กัดกินอันนี้
ก็คืออยากรู้ว่าไอ้วัวอย่างเงี้ยถ้าผสมชาเล่จะเป็นยังไง คลอดตอนไหนครับคุณยาย
มันจะเป็นเดือนสิงหา
เดือนสิงหาเนาะ
กันยา
เดี๋ยวผมมาดูนะว่าแม่วัวบราห์มันสีแดงแจ๊ดตัวนี้นะผสมชาเล่ไปจะเป็นยังไงนะเพราะว่าคุณยายแค่อยากรู้เฉยว่ามันเป็นยังไง ครับผม สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่บ้านหนองคูหมู่5ค่ะ
ตำบล
ตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอสำโรงทาบ
จังหวัด
จังหวัดสุรินทร์
คุณยายชื่ออะไรครับ
ชื่อ อุไรวรรณ กรรมนาถ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
คุณยายทำอะไรอยู่ครับนี่
เลี้ยงวัวอยู่จ้ะ
โอ้โหผู้ชมครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะผู้ชมครับ นั่งอยู่บนถังสีนะครับแล้วก็ดูวัวกินหญ้า มีความสุขมากไหมครับคุณยาย
เหนื่อยแดดร้อนเพิ่งจะเย็นเลย
เหนื่อยแดดร้อนเพิ่งจะเย็น ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคุณยาย
จะพาวัวกลับคอก
อ๋อ จะพาวัวกลับคอก คุณยายเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
พันธุ์ไทยมีแต่พันธุ์ไทย
ครับผมแล้วก็มีบราห์มันเนาะคุณยายเนาะ
จ้ะ
ทำไมถึงเลี้ยงวัวพันธุ์ไทยครับคุณยาย
ก็เขาได้มาตั้งแต่พ่อแม่
ครับผม
เลี้ยงต่อลูกต่อเหลนมาเรื่อย
อ๋อ แสดงว่าวัวที่คุณยายมีอยู่ในมือนี้ก็คือวัวที่เอามา
จากพ่อแม่
ไม่ได้ซื้อเลย
ไม่
อ๋อครับผมมันมีข้อดีอะไรบ้างครับวัวพันธุ์ไทยเนี่ยคุณยาย
เขามีข้อดี ถ้ามันเลี้ยงก็ง่ายมันหากินหญ้าเอง
ครับผม ครับผม
มันกินยังไงมันก็หากินเองได้มันไม่เลือกเหมือนวัวบางตัวเลือกหญ้าบางหญ้ามันก็ไม่ค่อยกัด
อ๋ออย่างนั้นอีก ครับผม แสดงว่าวัวของคุณยายนี่กินหญ้าดีเลย ในถังนี้มีอะไรบ้างครับคุณยาย
มีห่อข้าวกระป๋องน้ำเลยขวดน้ำแต่น้ำหมดแล้ว
ก็คือวัวอยู่ไหนคนอยู่นั่น
จ้า
เดินตามวัวทั้งวันเลย
เดินตามวัวไม่ให้มันเข้าของคนอื่นไง
อ๋อ
ถ้าเข้าของคนอื่นเขาก็ว่าได้
ครับผม
นะ
แสดงว่าเลี้ยงวัวต้องมีความรับผิดชอบระดับหนึ่งเลยเนาะ
ก็รับผิดชอบวัวตัวเอง เราไม่ปล่อยทิ้งเหมือนคนอื่นเขาปล่อยไปเล่นของใครเวลาเขาว่ามาก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้
วันหนึ่งก็ใช้ชีวิตอยู่กับวัวทั้งวันเลย
วันหนึ่งก็ใช้ชีวิตอยู่กับวัว
ตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่4 โมงเพราะตอนเช้าเราต้องทำงานบ้านให้เสร็จก่อน
อ๋อครับผม
4 โมงก็ปล่อย
แล้วก็เย็นก็ <laughs> ถึงไหนถึงกัน
เออ ถึงไหนถึงกัน
<laughs>
ถ้ากลับเร็วเราก็ได้งานทางบ้านบ้าง
ครับผม
ถ้ากลับช้าก็มืดเหมือนกันนะ
แต่ผมสังเกตเห็นคุณยายเนี่ยไม่ได้ไล่วัวกลับนะ ให้เขากินไปเรื่อยเหรอครับ
ให้เขากินไปถ้าเขาเดินเราก็เดินตามไปนั่นแหละ เดิน
ก็คือแล้วแต่เขาจะกินเลย
แล้วแต่เขาจะกินหรือไม่กินแล้วแต่จะเดินอย่างเดียวแล้วก็เดินตามไป
ครับผมไม่ไล่
ไม่ไล่
ทำไมถึงไม่ไล่ครับคุณยาย
ไม่ไล่หรอกเพราะอากาศร้อนเวลากลางวันมันกินไม่ได้
อ๋อ
ชอบมากินในตอนเย็นมันชอบมากัดตอนเย็น
ครับผมก็คือตอนเย็นเนี่ยมันไม่ร้อน มันยังพอได้เล็มหญ้า
มันไม่ร้อน จ้ะมันจะริมหญ้า
ครับผม แสดงว่าตอนกลางวันเนี่ยให้กิน
ร้อนอากาศร้อนมันก็หาร่มหาอะไรนอน
มันก็อยู่ตามร่มเนาะ
ตามภาษา
ครับผมคงไม่มีวัวตัวไหนเดินกินกลางร้อนเนาะ
ไม่หรอก บางวัวก็นอนแดดบางวัวก็หาร่ม
อ๋อมีวัวนอนแดดด้วย
วัวบางวัวเนี่ยนี่แบบนี้แดดทั้งวันนะนี่เขาผูกถ้าแดดร้อนก็อยู่อย่างนี้แหละเพราะเจ้าของเขาทำงาน
ครับผม แสดงว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดี ถูกต้องไหมคุณยาย
เนี่ยวัวยังไม่ได้กินน้ำนะตั้งแต่เช้านี้
อ๋อ
มันบางคิดแล้วมันทรมานสัตว์อ่ะ
เห็นว่ามีวัวชาเล่ด้วยเหรอครับคุณยาย ทำไมถึงได้เลี้ยงชาเล่ครับ
เลี้ยงสาเล่ก็คือเห็นบางคนเขาว่าอยากได้สาเล่
ครับผม
อยากได้สาเล่
ครับ
ยายก็ว่าเออสาเล่ราคาดีก็เลยทับเอาไว้
ครับ
ผสมพันธุ์
พอทับมาได้ราคาดีไหมคุณยาย
แล้วถ้ามาราคาที่ได้ขายมามันก็พอได้
พอได้
เพราะราคาวัวมันตกต่ำปีนี้
อ๋อครับผมมีผลกับคุณยายเยอะไหมครับราคาวัวตกต่ำเนี่ย
ราคาวัวตกต่ำแล้วพอขายไปก็พอได้แล้วก็ขายไป มันราคามันแบบต่อรองกันมันก็ได้ต่อรองกันแล้วใช่ไหม
ครับผม
ถ้าวัวมีราคาแล้วก็ได้เยอะ
อืม
มันก็ไปตามที่เขา ให้มานั่นแหละ
ครับผม
เขาซื้อมากเขาก็ขาดทุนใครก็อยากจะซื้อเขาก็ซื้อเท่าที่เขาพอจะซื้อได้
อ๋อ ครับผม อันนี้คือแม่วัวบราห์มันเลยนะคุณยายเนาะ
จ้ะ
โอ้สวยมากเลย ตอนนี้เพาะเองเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ อันนี้ผสมเทียมออกมานะนี่
อ๋อเนี่ยผู้ชมครับ
แต่แม่มันขายไปแล้ว
อืม วัวตัวนี้พ่อพันธุ์จากวัวไทยบ้านเลยเนาะ
จ้ะ
แล้วคุณยายให้กินอะไรบ้างครับทำไมมันอ้วนอยู่เนื้อจังเลยครับ
กินแบบคนเขากินอะไรใบกล้วยใบอะไรก็ให้เขากินมันไม่มีหญ้านาแล้งว่าอย่างนี้เหอะ
ครับผม
เลี้ยงมันให้รอดชีวิตไปวันหนึ่งเหมือนกับเรากินข้าวนั่นแหละ
อ๋อขอแค่ให้ได้กินให้ได้มีชีวิตรอด
มีชีวิตรอดพอหน้า นามันก็ค่อยมีหญ้าให้กัดกินอันเนี้ย
ครับผม
เกี่ยวให้
อืม
มันก็ยังดีไม่ให้มันผอมมากไง
ครับผมแล้วคุณยายได้ซื้อหัวอาหารอะไรให้มันกินบ้างไหมครับ
หัวอาหารแต่ยายไม่ค่อยชอบเลี้ยงหัวอาหาร
ทำไมถึงครับคุณยาย
ยายเลี้ยงก็เลี้ยงแค่กระสอบสองสอบแล้วก็ อันนั้นลงสีเล็กมีให้
อ๋อ
ลำถ้ามีลำ ถ้าไม่มีลำก็ไม่ต้องให้มันกินให้มันกินไปตามประสาของมันไปแบบนี้
ครับผม คุณยายครับไอ้วัวตัวแดงเนี่ยเคยมีคนมาขอซื้อไหม
มีคนมาขอซื้อแต่ยายอยากได้ลูก ตัวเมียลูก
อ๋อเขาขอซื้อเท่าไหร่ครับคุณยาย
ขอซื้อแต่ยายไม่ขายยายอยากได้ลูกตัวเมียไว้เป็นพันต่อ
อ๋อถ้าเรามีแม่พันธุ์ดีๆแล้วมีคนที่จะขาย เขาเคยมาเอ่ยปากขอซื้อไหม
มี
เท่าไหร่ครับคุณยาย
ราคา6
60,000เมื่อปีที่แล้ว
จ้ะ
โอ้ผู้ชมครับ มันสวยนะคุณยายเนาะ
สวย
เกิดจากวัวไทยบ้านเนาะ
จ้ะ
อ๋อเนี่ยดูตูดมันดิครับผู้ชม แน่นเลยนะคุณยาย
สวยแล้วมันหนาด้วยอ่ะ
มันหนา หนังหนานะคุณยายเนาะ เนี่ย
หนาดึกเลยแน่นบึกเลย
สวยเลย ตอนนี้ผสมบรามันหรือผสมชาเล่ในท้องครับ
ผสมสาเล่หลอด เนี่ยผสมหลอด
ผสมชาเล่
ผสมเทียม
ชาเล่ ทำไมถึงผสมชาเล่ครับคุณยาย
ก็ อยากได้พันธุ์นั้นออกมา
อ๋ออยากได้พันเนื้อ ก็คืออยากรู้ว่าไอ้วัวอย่างเงี้ยถ้าผสมชาเล่จะเป็นยังไง คลอดตอนไหนครับคุณยาย
นะ มันจะเป็นเดือนสิงหา
เดือนสิงหาเนาะ
กันยา
เดี๋ยวผมมาดูนะ
สิงหา
ว่าแม่วัวบรามันสีแดงแจ๊ดตัวนี้นะผสมชาเล่ไปจะเป็นยังไงนะเพราะว่าคุณยายก็อยากรู้เฉยว่ามันเป็นยังไงอ๋อครับผม
ตัวมันจะยาวใหญ่เหมือนแม่ใช่ไหม
อ๋อครับผมแล้วตั้งแต่เลี้ยงมามีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีเลย
ค่ะ
ครับผม
จะไม่ค่อยริมหญ้าเท่าไหร่อ่ะ
เวลาวัวไม่สบายเนี่ยนะ จะไม่ค่อยเล็มหญ้า
จ้ะ
แล้วมีอาการอะไรอีกไหมครับที่สังเกตได้
มันมีอาการแบบว่าดูแล้วมันท้อแบบมันเหนื่อยไม่อยากจะกัดหญ้า
โอ้ โหอย่างนั้นเลย คือมันหมดแรง
หมดแรง
อ๋อหน้าตาเราห้อยเลย
หน้าตาละห้อยแล้วน้ำตามันจะไหลด้วย
อ
สังเกตืดู
มครับผม
แต่เสียอย่างเดียวพูดไม่ได้มันก็เราก็สังเกตแค่นั้นแหละ
เราไม่สามารถที่จะสื่อสารกับวัวได้แต่เราสังเกตมันได้
ใช่ สังเกตมันได้
ว่ามันไม่สบาย
มันไม่สบาย
ครับผม อ๋อแสดงว่าอาการ แปลกไปชัดเจนเลย
จ้ะ
ครับผม คุณยายภูมิใจกับการเลี้ยงวัวบ้างไหมครับ
ภูมิใจ ยายถึงได้เลี้ยงไว้สืบต่อลูกเหลนไง
อืม
อย่างน้อยๆก็ช่วยพยุง
ช่วยพยุง
แบบเราติดหนี้ธกส.แล้วก็ได้ไอ้นี่ช่วยขายผ่อนธกส.ไอ้ส่งผ่อนธกส.
ครับผมอย่างน้อยก็มีตัวนี้ช่วยพยุงเนาะ
จ้ะ
อืม คือเราไม่สามารถที่จะไปทำอย่างอื่นได้
จ้า
ถูกต้องไหม
จ้ะ
ครับผมแต่ถ้าเราเลี้ยงวัวได้มันก็ช่วยพยุงครอบครัวเราได้เนาะ
จ้ะ
อ๋อ แสดงว่าคนแถวบ้านเราเนี่ยเลี้ยงเพื่อช่วยพยุงเนาะ
ช่วยพยุง ครอบครัวเวลาเราไม่มีลูกไม่เหลนไปทำงานเนี่ยเราจะอะไรส่งธกส
ครับผม
ที่เรา ไปเอากู้เงินเข้ามาเนี่ยจะเอาอะไร
เราคงจะหวังพึ่งใครไม่ได้เนาะนอกจากตัวเองนะคุณยายเนาะ
ช่วยตัวเองทั้งนั้นแหละ
ครับผม
เอาไว้ก็เหนื่อยถ้าเราขายก็ผ่อนเบาให้เราบ้างคอยดูแค่นิดๆหน่อยๆและผ่อนทั้งที่เราติดหนี้ด้วย
ครับผมก็คือมันไม่มีราคาเนาะถ้าฟื้นเลี้ยงเยอะเนี่ยเหนื่อยตัวเอง
เหนื่อย แต่ฝืนเลี้ยงเยอะอยากดักได้เยอะแต่ก็ไม่ไหว
ครับ ครับผม ฉะนั้น
เพราะที่จะให้เขากินก็เกือบจะหมดแล้วนี่เดี๋ยวเขาก็เผาไถหมดแล้วนี่ ทีนี้เขาคอกจะไปหาตรงไหนให้กิน
ครับผม
กินฟางอย่างเดียวมันก็ยังไงอยู่
ไม่โตเนาะคุณยายเนาะ
มันไม่ใช่ไม่ตกวิตามินมันจะดีขนาดเท่ากับที่มันกินอย่างนี้บ่
ครับผม มันคงไม่ดีเท่ากับหญ้าธรรมชาติเนาะคุณยายเนาะ
จ้ะ
แสดงว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงให้ได้ตามกำลังของเราเนาะ
ตามกำลังของเราตามธรรมชาติที่วัวเขาหากินของเขาได้
ครับ ครับผม ตอนนี้คุณยายก็จะไล่วัวเข้าคอกนะผู้ชมครับไม่ยอมไล่วัวนะครับ <laughs> อยากให้เดินกินไปเรื่อย การที่วัวออกมากินข้างนอกนี้มีข้อดีอะไรบ้างครับคุณยาย
นั่นเรามีข้อดีแบบว่ามันเย็น มีข้อดีที่แบบว่าให้อิสระแก่เขา
ครับผมทำไมต้องให้อิสระวัวคุณยายเอาผมถามหน่อย
ก็ต้องการให้วัวมันเดินหากินไปช่วยเหลือตัวเอง
ครับผม
เวลานั้นมันก็จะได้รู้ทางเข้าคอกเข้าอะไร
โอ้ ให้มันรู้ก่อนว่ามันต้องกินตรงไหนอยู่ตรงไหน
กินจุดไหนอยู่ตรงไหนถ้าวัวหายเราจะได้รู้ว่าวัวหายอยู่จุด มันก็ไปตามจุดที่เขาเคยกิน
ครับผม กินตรงไหนอยู่ตรงไหนกลับยังไงฝึกวัวเรียบร้อยเลย
จ้ะนั่นเหมือนนั่นแหละกินอยู่ตรงไหนเขาก็กลับเองนะ
ครับผมอ๋อตอนนี้ก็ได้เวลากลับ
ถ้าหายก็ไปตามจุดที่มันกินอยู่
มันจะไม่ไปผิดที่อยู่แล้ว
จ้ะ
ครับ ตอนนี้คุณยายรอลูกวัวกินนมเสร็จก่อน <laughs> ทำไมครับคุณยาย
ก็ยืนคอยไล่มันยังไงก็สงสารไล่แล้วถ้ามันเดินแล้วมันไม่ให้ลูกมันกินนม
อ๋อ เข้าใจถึงธรรมชาติวัวขนาดนี้นะผู้ชมครับไม่ยอม ไล่วัวกลับคอกนะผู้ชมคุณยายให้กินนมให้เสร็จก่อนให้กินหญ้าให้อิ่มก่อนแล้วค่อยกลับ เคยได้ตีวัวบ้างไหมคุณยาย
โอ้บางครั้งเหนื่อยก็ตีมัน <laughs> น่าจะไม่ตี
<laughs> ครับผมแต่คงไม่ได้ตีหนักแล้วผมว่าเนาะ
ก็ตีตามภาษาที่เลี้ยงเลยแหละเนาะ
ครับผม
ตีเหมือนคนสอนลูกสองเหลนเนี่ย
อ๋อ
โอ้โหมาก็ตีเหมือนกันเนี่ย
รักมันไหม
โอ้รักเลยเนาะ
รักยังไงบ้างคุณยายความรักที่มีให้วัวนี่
ความรักที่มีให้วัวแล้วก็ดูแลอย่างดี อย่าให้วัว มันไปโดนอะไรมาก
ครับผม
เวลามันมีแผลตามตัวก็หายาอะไรใส่ให้มัน
สุดท้ายนี้นะครับอยากให้คุณยายฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
ถ้าคนที่อยากจะเลี้ยงวัวก็ต้องดูแลให้ดี เพราะวัวถ้าอากาศร้อนมันจะออกแบบว่าบางทีก็ตีนเปื่อยไม่ก็ปากเปื่อย
อืม ครับผม
บางทีมันก็ออกตุ่มตามตัวถ้าเราดูแลดีมันก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
การเลี้ยงวัว
ครับผม
ไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนนะสมัยนี้มันโรคเยอะ
ครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ